ว่าไม่มี
สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาแกะห่อ
น นายสวัสดี
มารีดีอยากรู้
ของอ่ะ
สวัสดีดิ
สวัสดีก่อนพี่บัวพี่บา
พี่บ้าสวัสดีก่อนลูก นั่งดีๆนั่งดี
ไม่รู้ลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นอะไรใช่ของเด็กหรือเปล่าอ่ะ
จ้ะ
เอาเขาว่าเขาจับพี่บาให้สวัสดีนะ
พี่บาเขาขี้เขิน อย่าทะเลาะกั้นลูก
เอ ยทำไมอ่ะ อ้าวตกลงไม่แกะแกล้งกันแล้ว
ไหน พี่ บัวให้อาบิวซื้ออะไรให้ลูก
แก้ว
แก้ว แล้วพี่บาให้อาบิวซื้ออะไรให้ลูก
แก้ว
แก้วสีอะไรเอาสีอะไร
แก้วของหนูเอาสีแดงกับสีชมพูกับสีเหลือง
โอ้โหสามแก้วเลยเหรอ
หนูจะเอาสีเหลืองมั่งว่างดิ
หนูจะเอาสีเหลืองมั่งเนี่ย
เหรอเดี๋ยวดูกันว่าแก้วอะไร
เอาสีเขียวให้หนูได้ไหม
เดี๋ยวดูดิว่าแก้วอะไรนะ
แก้วอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่งมาใกล้ป้าไอ้นี่มี
ว่าจะใช่แก้วหรือเปล่า
จะใช่แก้วหรือเปล่ามันอาจจะไม่ใช่แก้วนะ
ป้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
หนูสั่งอาบิวซื้ออะไรอีกอะ
แก้วสีแดงกับสีชมพู
ถ้าไม่ใช่แก้วอะสั่งซื้ออะไรอีก
กับสีเขียว
เอา
ซื้อปากกาแห้งๆอะเหรอ ปากกาแห้งๆเป็นยังไง
บังท่านผู้ชมหรือเปล่าเนี่ย
แก้วหรือเปล่า
หันหลังให้ท่านผู้ชมหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
อยากรู้
โน่นโน่นโน่นหันดูหันดู
อยากรู้อยากรู้
อย่าเพิ่งหยุด
แก้วนี่นะ
แก้วนี่นะ
รู้ได้ไงว่าเป็นแก้ว
อะไรเนี่ย
ใครสั่งหนูสั่งสีอะไรไว้ลูก
สั่งสีชมพูสั่งสีฟ้า
พี่บาสั่งสีอะไรหนูสั่งสีฟ้า
แล้ว
อ้าว
ไม่แบ่งหนูบ้างเหรอ
เหรอ
น้องแม่
ดูหันหน้าไปทางผู้ชมไหมหนูชอบ
นี่มันแก้วอะไรเนี่ย
พี่บัวเป็นอะไรมากกว่า
พี่บัวทำไมไม่เอามาเอา
อยากรู้อ่ะ
อยาก
แอลกอฮอล์มาฉีดอะลูก
ดีใจเอ้ยเอาไปเอาแอลกอฮอล์มาฉีดไป
พี่บา
เกี่ยงกันแล้วไม่ไปแล้ว
งั้นอยู่ตรงนี้ก่อนนะงั้นคุยกับท่านผู้ชมไปก่อนนะเดี๋ยวป้าไปเอาแอลกอฮอล์มาก่อน
เอาอันนี้วางไว้
พี่บาเสียสละไปเอาแอลกอฮอล์ ดูเขาบอกว่าประจาไม่อยู่กับเขาเหรอ ก็ประจาไปดูแอลกอฮอล์ไงไปเอาแอลกอฮอล์มาฉีด นี่มาแล้วน้องมาแล
ป้าจ๋า
้ ว
อยากถือ
มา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 
เอาให้พี่บา
สี
นั่ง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 
ให้พี่บาถือบ้างลูก ให้พี่บาถือบ้างเอาชีด
ฉีดก่อน
ชีด อ้าวพ่อ อ้าว
อันนี้เป็นถุงเท้าหรือเปล่า
มันเป็นถุงเฉยๆนะ
เอากระต่ายหนูจะเอาอันนี้
เดี๋ยว
แก้วนี่นะ
อ๋อมัน
เดี๋ยวดูสิ
แก้ว
แก้วใช่มันเป็นแก้ว
เป็นถุงด้วย นี่แก้วของหนู
นี่อันนี้หมี
มีของหนู
มาเอาหมีให้พี่บา
หนูมีอันเดียวเหรอ
คนละอัน หนูจะเอากี่อันล่ะลูกคนละอันไม่ใช่หรอ
นี่
อืม
เอาโชว์ท่านผู้ชมดิ
อ้าวหันหน้ามาโชว์
อธิบายให้ท่านผู้ชมน่ะว่าเป็นไรของหนูเป็นไร
ของหนูเป็นอะไร
อ๋อ
เออ บอกดิบอกว่าหนูมีถุงให้ด้วยมีถุงนี่ให้ด้วย
อันนี้ไม่เป็นสีน้ำตาล
เออ แล้วก็นี่สีชมพูของ
นี่บ้าขอสีน้ำตาล
น่าจะเป็นเซตสามแก้วเนาะ
เซต3แก้ว
โอเค
ก็หนูได้สีชมพูแล้วลูกเป็นกระต่าย
แก้วสามใบ
มีอัน
ไม่ใช่เหรอ
แก้วสามใบ
เดียวหนูไม่มีสองอัน
ไม่หนูเอาอันเดียวคนละอันอันนี้ให้อบิว
อืม
อันนี้ของหนู
หนูจะเอาสีไหนเนี่ยเอา
นี่ของอาบิวใช้
หนูเลือกไว้เลยหนูเลือกไว้เลย
เออ เลือกไว้เลย
ทำไมปอดไม่ได้
อันนี้เอานี่สีอันนี้สีเหลืองนี่เขามี 3สี
ปอดให้หน่อยขอบคุณค่ะ
ก่อน ที่ซื้อแก้วให้ใช่ไหมอ้าวเฮ้ยเขิน
อันนี้
อ่ะ
ฝากติดตามด้วยฝากติดตาม
แก้ว
อ้าว
ฝากติดตามช่องใบบัวจะมาด้วยนะคะ
ตู โอ้ยเก่ง
อ้าวลาไปก่อนวันนี้ได้ของอีกแล้ว
อ้าวอันนี้ของพี่ บัวสีชมพูไหม
ใช่
แต่ก่อนเอาไปใช้จะต้องเอาไปล้างก่อนนะรู้
เอ้าทำเบาๆเดี๋ยวแตกลูก
อันนี้ของหนู
เปล่า เออ
หมุนอ่ะเดินมา
ไหนพี่บาไม่เอา
เอาหมุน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 
ไม่ถ่ายดูให้ดูเหรอ
โอ้ยเกือบโดนหน้าป้าเลย
ไม่โชว์
ถอยหลังหน่อยค่ะ
โอเค โอเค
ถอยหลังแล้วพอยเท้าค่ะ
ถอยหลังหน่อยโอ้โหกล้องจับไม่ได้เลย
พอยเท้าโชว์สินค้าค่ะโชว์สินค้ายื่นมาหน้า
เอาโชว์
อันนั้นไม่ใช่โชว์อันนั้น
สินค้าคือ
อ่ะโชว์นี่
ไม่ใช่
โช
โชว์สินค้าเอาสินค้ายื่นมาหน้าค่ะ
ว์แก้วดิ โชว์แก้วดิโอ
เออ
บ๊ายบาย
้ เออ
<laughs>
เอาชบาไปโชว์
พร้อมเดินไหมคะ
ไม่ไปหรอก
หน่อย
ทำไมอ่
ไม่ไป
ถึ
ะ
หรอกอันนี้
งรอบพี่บาแล้ว
ของพี่บาของพี่บาเป็นรูป
พี่บาจะเป็นซูเปอร์โมเดลหรือนางงามจักรวาลี
หม ของพี่บาเป็นรูปหมี
ฮะ พี่บาจะเป็นซูเปอร์โมเดลหรือจะเป็น
เออ
เอาหนูเป็นหน้าตาดาวในหมี
นางงามจักรวาล
เออ
เออ
คนนี้ก็เป็น
อ๋ออันนั้นก็หมีเหมือนกันหมีคนละแบบ